แบบฝึกหัดฟื้นฟูการฟังอ่านภาษาจีนฮั่น สำเนียงขักกาปั้นซันขากเกียดซี ตอนที่ 10 เหงา หยอง หยุก เหงา หยอง หยุก ตุ๋นเนื้อแพะ Gin ngid loi ngau rhong ngiug tong วันนี้มาตุ๋นซุปเนื้อแพะ จู๊ giog gud แซ่ เฉี่ยง ต็อก ฮ่อ ล้างกระดูกขาหมูสะอาด สับเสร็จ เปี้ยงล็อก ไถ่ว็อก เหงา ท้อง ใส่ลงในกระทะใหญ่ ตุ๋นซุป ล็อกแต๊ว เก้วกี้ ฝุง จ้อ ต๊อง กุ๊ย ใส่พอประมาณ เก๋ากี้ พุทราแห้ง โสม หวองขี หงิวเงี่ยนก๊อน กั๊มจ้า หยำ หวองขี ลำไยแห้ง อ้อย เกลือ หยอง หยุก แซ่ เฉี่ยง ต็อก ฮ่อ ล้างเนื้อแพะให้สะอาด สับเสร็จ วอพันเปี้ยนไก้ ล่อเกี๊ยงหมา ถุงเช่า ผัดคั่วรวมกับขิงแก่ที่ทุบแบน ล็อกพักมี่จิ้ว วอต้อ เช่าหยุก ปั้นชุบ ใส่เหล้าขาวลงไปผัดให้เนื้อครึ่งสุก เย้าหยองหยุก ขี้แซ่เฉี่ยง ตักเนื้อแพะขึ้นมาล้างสะอาด เปี้ยงล็อกไถ่ว็อก จู้ต้อ ซุยกุ้น ใส่ลงในกระทะใหญ่ ต้มจนน้ำเดือด พ้ออ้อยต้าเฉี่ยง ท้องจั้งชิ้น ฟองต้องตักทิ้งให้หมด น้ำซุปจึงจะใส เปี้ยงเงียนฟ่อ เหงา ซี่เตี้ยมจุ้ง ฉิวฮ่อ ใช้ไฟอ่อนตุ๋น 4 ชั่วโมงก็ใช้ได้ ชิดฉี วุ่นฉีหยิว เจ็ดชู่ ลัดชู่ เวลากินจิ้มซีอิ๊ว จิ๊กโฉ่ว น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยว ป้องแค้ว จิ้วชิด มุ้ยฉี่ อั้นฮ่อ กินแกล้มกับเหล้า รสชาติดียิ่งนัก กู้ฉี ชุกฝ่า คำโบราณว่าไว้ หันซัง ชิด ซี่เลี้ยง ตอนยังมีชีวิตกินสี่ตำลึง เนื้อสัตว์ทำสุก ต๊องกั๋วซี่เห่าชิดจู๋หยอง ดีกว่าตายแล้วกินหมูแพะตัวดิบๆ ที่เขาเซ่นไหว้ ต่อไปจะเป็นภาคขักฝ่านะคะ เหงา หยอง หยุก gin ngid loi ngau rhong ngiug tong จู๊ giog gud แซ่ เฉี่ยง ต็อก ฮ่อ เปี้ยงล็อก ไถ่ว็อก เหงา ท้อง ล็อกแต๊ว เก้วกี้ ฝุง จ้อ ต๊อง กุ๊ย หวองขี หงิวเงี่ยนก๊อน กั๊มจ้า หยำ หยอง หยุก แซ่ เฉี่ยง ต็อก ฮ่อ วอพันเปี้ยนไก้ ล่อเกี๊ยงหมา ถุงเช่า ล็อกพักมี่จิ้ว วอต้อ เช่าหยุก ปั้นชุก เย้า หยอง หยุก ขี้ แซ่ เฉี่ยง ปิอ้อง ล็อก ถั่ย ว็อก จู้ ต้อ ซุย กุ้น พ้อ อ้อย แต้ เฉี่ยง ท้อง จั้ง ชิ้น ปิอ้อง ย้อน ฟ่อ เหงา ซี่ เตี้ยม จุ้ง ฉิว ฮ่อ ชิด สี วุ้น สี หยิว เจ็ด ชู่ ลัด ชู่ ป้อง แค้ว จิ้ว ชิด มุ้ย สี อั้น ฮ่อ กู้ สี ชุก ฝ่า หัน ซัง ชิด ซี่ เลี้ยง ต๊อง กั้ว ซี่ แฮว ชิด จู๊ หยอง และคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย แจน หวุย ฝา ฉิน กุ้ย ฝา แจน กิม ฮยอง คุณจุมพล คุณวีนา และคุณพิมลวรรณ เศรษฐรัตนวิมล ขอขอบคุณลุงเกา ตู่กู ทีมเรียงความและแปล ป้าหยิบให้เสียงประกอบในโครงการฟื้นฟูภาษาขักกาโดยจิตอาสากลุ่มเสียมหลอขักกาหงิน วัฒนธรรมขักกา ไม่สืบก็สูญ